สวัสดีครับผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานที่โรงแรมสามยอดเมือง Keng Tung นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตอนเช้ามากครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของเรานะครับก็เพิ่งเดินทางจะกลับไปตัชเด็กนะครับ ก่อนจะไปตัชเด็กเราต้อง ไปเที่ยวลอยเมยต่อนะครับผม นี่คือสถานที่3ยอดนะครับ ที่จะมีเป็นหนุ่มหล่อทั้งหมดนะครับหนุ่มหล่อสุดๆทั้งนั้นครับผม แตกต่างกับโกลเด้นเวิร์นะครับโกลเด้นเวิร์จะเป็นสาวนะครับ ที่นี่จะเป็นหนุ่มหล่อทั้งหมดนะครับผมติดตามชม Seem Hug รักเธอนะครับ ก็ มีพรีเซนเตอร์สาวสวย2คนช่องของผมนะครับ นี่ก็ซุปเปอร์ของผมนะครับไอ้ตุ้ยนะครับ สวัสดีครับไอ้ตุ้ย หล่อว่าเลยเก่าแหละ เอานี่ครับนางเอกเมื่อวานเหนื่อยไหมนะครับ <laughs> อ๋อดูเมื่อวานเรื่องเมื่อวานอยู่ใช่ไหมสวัสดีสวัสดีครับ
กำลังจะแอนไลน์
อ๋อ ติดตามช่องเลยช่องพี่ชันชายนะครับลงก่อนแล้ว นี่ครับกำลังดูนางเอกเมื่อวานเป็นไปเดินขึ้นผาแอ่นะครับเขินไหมครับ ต้องถ่ายร้อยวิดีโอเดี๋ยวแฟนคลับจะมาติดตามที่เนี่ยหน้าร้านดัชเด็กเลย
ไอดี
โอเคครับเก็บของขึ้นรถได้ยังครับ บางคนแล้วไปทันข้าวซอยน้อยก็มีใช่ไหม ที่ร้านข้าวซอยน้อยมีคนไหมหรือว่าเอารถ อ๋อฮะ
เนี่ยแต่ไม่มีอ่ะ
เอารถกับห้าไปเลยนะ
มาแล้ว ก็น้องนี่เข้ามา
ดูโอ้นางเอกพรีเซนเตอร์คนใหม่มาแล้วป๊าด อาโลหล่อมากเลย ไอเด็กไปรวนอะไรมาเป็นน้ำทั้งหมด โอ้ นี่ครับครูของวันแงนน้องสีพองสวยงามครับ
แล้วสนใจที่ว่า
โอ้ ไปแต่เด็กกับแต่เค้กก็มาปุกปอก
จะงามมาก
เราขึ้นจ้องนะ
เนี่ยนะนู้ของมือนะมือ เราพัวปองมา
ก็มีหนังที่จ้อง
เราขึ้นจ้องเดี๋ยวสอนเด็กด่วนนี่แหละ อ๋อเงินเขาจะเอาลุงเขาหนูเลยต้านดีไปผ่ากาต้านตรงนี้พอปอกมากับต้านนี่นะ ซื้อจะได้ผักมากก็เลยเลิกเลยก็โตคู่มันเนี่ย สาววันงานของไง
ยังเปิดตันคู่มา
ฮะ
เปิดตันคู่มา
เสือ
ซื้อฮะ
ซื้อเหมือนที่ไหนชุดหนึ่งสีเหมือนที่ไหนใช่ไหม ก็เลิกก็โต นี่ไงพี่ชายไง ป๊าด
เป็นไงครับคุณครู
ครูวันงาน
สบายดีค่ะอ้าวแล้วน้องบัวแก้วอ่ะ
โอ้ยน้องบัวแก้วโน่น
โดน
พี่เส้นอยู่
สัมภาษณ์อยู่
ครับครับ
โดนที่เสียงดังจริงเลย
ชื่อเสียงแรงคนไหนน้องสีพอง
ครับ
เมื่อวานยังไปทักอยู่เนี่ยไปถ่ายอยู่
แต่ผมจำชื่อ
ครับ
แต่ว่าสวยมาก
ครับครับ
นี่เป็นคนตั้งนานคนนี้
ถ่ายรูปก่อนไหมถ่ายรูปก่อนมาคุณถ่ายมา
ไม่เอาเอาแต่
อ๋อโอเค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 
เอาแบบใกล้ๆมันย้อนแสง
ใกล้
ทางนี้มาทางผมนี่แหละ
แสงเข้าแล้วไม่ได้เลยพวกมือถือนี่มันหน้า
มองอย่างก็สวยเนาะครูของวันงานของเราเนี่ย เมื่อ อ๋อเบี่ยงเงินเขาอ่ะเบี่ยงเงินเจ้าอ่ะ
ตื่นแล้วอ่ะ
อ๋ออะไรแล้ว
พี่อานะแบ่งไว้ที่หนึ่ง
เออเปลี่ยนพี่หนึ่งก่อนแล้วน่ะ เมื่อตะกี้จอมอเป็นชื่อไว้
อ้าวจังเคลื่อนผมจังหวะขึ้นนะ
เมื่อชินอ๋อพี่คิด
กลับมาแล้วครับสวัสดีครับ
ถ้ายังน้อยอยู่อ่ะ ราคาก็จะถูกลง
ครับน่ารักมากครับครูสอนแห่งวันงาน ฮะ
ที่กากาเนี่ย
เอาตัวในอันเด็กท้องสูในเด็กกากาอยู่นะปีหนึ่งเหรอ อันเท่าที่ขึ้นหน่อยมั้ยเท่าที่ขึ้นหน่อยมั้ย ขอถ่ายรูปได้ก็ได้ครับผม อ๋อแล้วโซพี่คิดว่าจะได้ผมให้จะถ่ายให้ ครับติดตามชมบรรยากาศตอนเช้าเมือง Keng Tung นะครับตอนนี้ก็โรงแรมโกลเด้นเวิลด์ก็ใกล้ๆกับตลาดนะครับผมเดินเท้าประมาณ10 นาทีไม่มีนะครับ
ดีอันนั้นก็มันนี่
โอ้ยทำไมไม่พาน้องไปเอาข้างบน
คิดไม่ถึง
อันนี้เหรอเนี่ยกระเป๋าที่กระเป๋า
ไม่ของคุณก็มี
คำฟองมาไหนอ่ะ
นี่เขาสายคุณ
อันนี้คำฟอง
นี่ของผมเหรอ
Seem Hug ไหมอ่านก็
นี่ผ้าถุงเหรออะไรเนี่ย
นี่ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ Seem Hug ครับ
Seem Hug
ผ้าพันคอใช่ไหมเนี่ย
แล้ว ไอ้สองคนนี้ชื่ออะไร
ถึงหลานคำฟอง
คำพอง
เป็นหลานนะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นนี่ของหลานคำฟอง
นี่อะไร
เอาแล้วน้อง ในคำพองน้องคำพอง
ต้องเรียกมาให้ตรงนี้จะได้ถ่ายรูปได้
แล้วคำพองอยู่ไหน
น้องคำพองยังไม่มา
โอ้ได้สีพองเว้ยไม่คำพอง
อันนี้ไม่รู้อันนี้เดี๋ยว Seem Hug ไปแกะดูเอาไม่รู้มันคืออะไรนะ
ครับ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่รู้
อันนี้ชื่อผัก
บ้านดอกแทกมั้ง
อยู่ไหนก็ไม่รู้มัน
น้องสีพองมีด้วยไหมถ้าสีพองเอาคนเมื่อกี้เป็นครูนั่นน่ะหมายเลขเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีโอเคไม่มี
ตามชื่อนี้
ครับอันนี้
เป็นตัวกัน
อันนี้คือของน้องคำพองใช่ไหม
อาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็
โอเคนะครับให้ไว้นะผมนะครับตอนนี้ก็ นี่ครับเดี๋ยวเราไปผากน้องคำพองบ้านแงนนะครับพอดีน้องของเรายังไม่มารับนะครับผม
โอ้เยอะนี่ตรงใส่
อันนี้ของ
อันนี้
น้อง ฮะ สามคำโอเคนะคือนี้เป็นเพื่อนกันสามคำ น้องคำพองกับน้องจามคำโอ้โห อันนี้นี่ของผมนะไม่เกี่ยวกับของสาว นี่ครับของสิบห้านะครับขอบคุณมากครับที่ ฝากของมาให้ผมครับ ผมไม่อยากเกรู้มันกันคืออะไร
ไม่ได้เขียนไว้
มันแงนของน้องคำพองอ่ะ อันนี้ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปอันนี้คือเอาของผมเอาเลยนะโอเค
อันนี้ก็คุณรับผิดชอบถ่ายรูปส่งให้หน่อย
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณมากๆที่
ถ่ายวิดีโอถ่าย YouTube ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราจะโปรโมทอีก
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมวันนี้ไปที่รถ
เอาอะไรใส่ในรถก่อน
โอเค
โอเคเก็บของขึ้นรถได้นะครับจะออกเดินทางขึ้นไปลอยเมยแล้วนะครับผม
โอ้มีทีมเดียวกันไหม
อ้าวหล่อมากเลยวันนี้ อย่าลืมมาคนจีส่งนะครับเช็คออกได้นะครับผม เก็บของเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับมารอพี่ไปตลาดตั้งนานแล้ว นี่แหละเป็นครูน้อง
คุณครู
สีฟองมันเงียน
อยากจะให้คุณครูสอนภาษาอยู่
ครับครับครับนี่แหละไอ้เล็ก หนุ่มหล่อที่แต่งงานเดียวกันไป
ข้างไหนข้างหลัง
คันหนังอะไรครับ เดี๋ยวจะมีพรีเซนเตอร์ไปคนหนึ่งนะพี่วัชเชยครับ จะมีน้องที่ไปด้วยคันหนึ่งพรีเซนเตอร์ของเพียนชายแหละแต่พี่เพียนชายอยู่คันนี้
ท่านใช้ได้อะไรมา ไม่ได้อะไรมา
โอ้โหพี่ ไส้กรอก
โอ้โหอ่านแล้วบัส
ฮัลโหล
เขาตั้งผมเป็น brand ambassador
แฝดผม
มี
แฝดผม นะแฝดผม ดูเห็นไหม
ครับครับหล่อมากครับ
โอ้โห
สามยอดโฮเทล
เป็นแฝดนะแต่ผมเป็นคนดีได้คุณเป็นคนที่มอง สามารถไปถึงนู่นได้เหมือนกัน
ไปถึงได้เฮ้ยขบบัตรประชาชนไหมยัง โอ้เอาบัตรประชาชนไหมยัง
มีบัตรประชาชนด้วยเหรอ เอาเหรอ
ถ้าไม่มีข้ามด่านไม่ได้อยู่ที่ตาเฉลกกลับก็ไม่ได้เลย
เอาเหรอ
มันมีผ่านลานอยู่เดี๋ยวตด
อ๋อ
จบมาแล้ว เขาบอกถ้าไปทำงานบริษัทให้ตังค์
วันนี้น้องทิพย์น่ารักมากเลยเหมือนสาวน้อยๆอายุ16เลย
เมื่อวานถ้าขึ้นเขาแต่งง่ายๆไปเยอะ
รองเท้าพองเลย
เมื่อวานวันพระคิดว่าจะไปวัดวัดเงียนก่อน
อ๋อต้องไปทำบุญเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องเขาก็เลยเหนื่อยไหมหมายถึงว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับเป็นตะคริวกันบ้างไหมไม่เป็นเลยเนี่ย
นี่ส้นเท้าเลือดออกเลยไปล้างน้ำเห็น
แล้วของเราขาดใครอีก
ตื่นแต่เช้าเลยครับ
ครับผมครับถ่ายได้ถ่ายพรีเซนเตอร์ก่อน
โอ้โหโอ้โห
แล้วไงครับ
วันนี้เราไปบ้านแหงนต้องเสร็จ
ครับยังไง
ยังไงก็รอก่อนครับ
รอก่อน
ลงมาเดิน
พี่อาร์ยังไม่ตื่นใช่ไหม
ไปซื้อของ
อ๋อ
พี่อา
พี่อาร์พี่อาร์
ที่ไปขุดหลุมทำร้านให้เราทำได้
นี่ถ่ายวีโออยู่เปล่าครับ
ถ่ายเล่นๆอยู่ถ่ายพรีเซนเตอร์อยู่
อันนี้ถ่ายอยู่เปล่า
ครับครับ โอเคครับครบหรือยังครับครบหรือยังครับ โอเคขึ้นรถได้นะครับ ขาดใครอยู่ครับขาดใครอยู่ขึ้นรถได้นะครับผม ใช่ออกได้ยัง
นะ
ออกได้ยัง
อ๋ออะไร
ถ้าครบก็ขึ้นได้เดี๋ยวเวลามันไม่พอ
บอกเขาดิ พี่อามายัง
เดี๋ยวพี่หนึ่งเขาไม่ไปด้วยเดี๋ยวกลับมาแล้วพอเขาบอกว่า
อ๋อเหรออันนี้เราไปเที่ยวเฉยๆใช่ไหม
ครับครับ ตอนเที่ยงเขากลับมาที่นี่
ขาดใครบ้าง
ไม่รู้ว่าขาดใคร
ไป
ขึ้นรถก่อนก่อนจะรู้ว่ารถเรามีกี่คนกี่คนเนี่ย เชิญพรีเซนเตอร์ขึ้นก่อน <laughs> ขึ้นรถนะครับน้องที่พรีเซนเตอร์ทางนี้ครับของฮอตเจนะครับผม
เราจะไปไหนกันก่อน
เราขึ้นดอยเหมยนะครับ
ดอยเหมยใช่ปะ
ครับผมครับ
โอเค
จากนี้ไปเดินทาง2 ชั่วโมงนะครับนั่งรถนะครับผม
แล้ววัดบ้านแหงนได้ไปบ้านโรงเรียน
อาจจะไม่ได้ไปนะครับพอดีเปลี่ยนแผนไปดอยเหมยกันครับผม
โอเคดูเวลาอีกทีแล้ว
ครับครับดูเวลาทีหนึ่งเดี๋ยวกลับมารับพี่หนึ่ง จากที่นี่แหละ โอเคครับเชิญนะครับเชิญนะครับ ขาดใครอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยังขาดอีกคนหนึ่งครับ ติดตามช่องช่างชีวะนะเชิญนะครับ เลยเดินทางต่อเลยนะครับผมเลยก็ เป็นไงเล็กสุดยอดไหมครับ สบายดีไหมครับ เป็นไงสปีซูเปอร์ครับ
เบาหน่อย ใจเย็น
นี่ครับครูแห่งวันงานนะครับใครๆที่ไม่เคยแอวโรงเรียนวันงานนะครับติดตามได้นะครับช่องชิมังนักคืนนะครับผม นี่คือพรีเซนเตอร์ของผมนะครับ นางเอกประจำช่องของ Seem Hug รักเธอนะครับน้องบัวแก้วนะครับเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับสบายดีครับโอ้โห โอ้ยครับเราออกเดินทางได้แล้วครับผม
ไปเลยค่ะ
ให้พี่หนึ่งไปเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าจะหนอพี่หนึ่ง
เพราะว่า
ถ้าเขาไม่ลงมา
ถ้าเราไปดอยหมวยเราจะกลับมานี่
กลับมาที่นี่มารับพี่หนึ่งเขา เนี่ยเรากลับมารับอยู่
กำลังจะไป ข้าวที่ไหน
ให้น้องพาส่งตลาด
<laughs> ครับผ้าก็มารอรับ จากถวายตักบาตรนิดหน่อย มีระบบส่งเสียง
อันนี้เราขาดใครอ่ะ
ขาดพี่อะไรเนี่ยพี่คิดนะ เดินทางไปเลยเหมย
ทำไมมันช้าวะ ติ้ว
ยังไม่ตื่นแล้วก็ไปให้ถ้าเขาตื่นก็ให้อยู่กับพี่หนึ่งก่อนก็พี่หนึ่งก็อยู่นี่อยู่
เอางี้ไหมอ่ะคนสองคนนั้นที่เขายังไม่ลงมาเพราะเดี๋ยว ผม ให้อยู่กับผมก็ได้ไม่ต้องรอกันนาน
นั่นก็ดีอยู่นะ โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวคนในรถรอกันนานนะ
ครับครับครับ โอเคลุยเลยท่านั้นเนาะ โอเคไปเลยครับ
เพราะว่าน่าจะ
โอเคครับครับผมรอซุปเปอร์ล้างมือ โอเค งานกลับมากลางวันมา โอเคครับเดี๋ยวกลับมารับที่นี่ครับไหนๆก็ผมติดต่อไปทางไอเด็กนะครับ
ไปโดยเหมือนนะครับ
ครับไปโดยมือนะครับ
นะครับโอเคป้า
ครับ ลุยเลยครับลุยเลยลุยเลยปิดรถก่อน2 ชั่วโมงนะครับ
จากนี่นะ
ครับ
โอกาสกันนี่
20 ไมล์นะครับจากห่างจาก Keng Tung นะครับ
ต้องย้อนกลับ
20 ไมล์20 ไมล์ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย เจอนะครับ
น้องบัวแก้ว
ที่สองก้อมจังลูกเล็กเมา กำปองมาห้ามกันเลยมือเดียวอ่ะนี่พี่กันเนาะ เอาเลยครับบัวแก้วขึ้นเลยขึ้นเลยครับ ครบแล้วครบแล้ว ฮะ ลงมาป่ะ ลงมาแล้วนั่งคันไหน อ๋อ ขาดพระเอกไม่ได้เลยโอ้ ยังขนเวมาอีก <laughs> คิดว่าไม่ไปดอยมวยกับเราแล้ว
อันนี้ผม18ขวบอยู่
น่ารักมากเลยวันนี้ ลงแล้วปองมากในขึ้นนี่ผมจังลงอย่างแขกนี่ยัง ปองมาในขึ้นเดี๋ยวนะเขาใส่เกิดไปเลยครับ แขกกันกับจ้อยเรียกกันสองก้อยปองมาเฮ็ดไว้ก่อนเนี่ยไว้ไม่เฮ็ดเด้อ เดี๋ยวนะครับ ครับติดตามช่องชมชาติเธอนะครับลุยต่อลอยเหมยนะครับผม ไม่เหมือนกล้องหน้าด้านหลังโอเคเดินทางต่อครับ ยังแถมไม่สุดอยู่นะครับ ครับเที่ยวเชียงตุงกับเชียงมากแล้วเถอะนะครับก็กำลังจะเดินทางออก เชียงตุงไปลุย Loi Mwe นะครับวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับผม ระหว่างเชียงตุงกับ Loi Mwe ก็ห่างกันประมาณ20 ไมล์นะครับ ขับรถประมาณ2 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมติดตามช่องชิมาแล้วคือนะครับโอ้ปาด
แฟนคลับ
สวยงามจริงๆกระเป๋าเสือ
ที่กทมฝากให้มา
อ๋อขอขอบคุณเขาเลยขอบคุณมากๆเลย
ประมาณ
โอ้ย
40,000 บาท
ทางในใช่ไหม40,000 บาทปาด
หนังแท้มาจากปารีส
ผมคิดว่ามีตังในมัน40,000 บาท
เปิดดูยังมี
เปิดดูยังมียังเปิดมีตังนี่ยัง
อาจจะอัดตังมา100,000ก็ได้
บาท โอ้มีหนังสือไปขอเลยปีหน้าเอาไม่ใช่ อ๋อนี่คืออะไรกัน เอาปืนดูก่อกายสิทธิ์หรือเปล่า มีจริง
มีทองสร้อยฝากมาเส้นหนึ่ง
โอ้ เก็บไว้ดีเดี๋ยวตังค์มันหาย40,000 บาทได้โห
เท่าไหร่40,000
40,000
40,000
ขอบคุณผ่านคลิปด้วยต้องบอก
ขอบคุณ
เขาบอกเขาจะได้ดู
ขอบคุณมาก
ใช่ครับใช่ ครับ ผมก็ขอบคุณตีก้นผางมาปันเจืองกัน คนที่ผางมาให้อะ
ฝากมาให้ชื่ออะไร
ถามพี่ชันชัยหน่อยดิ
ชันชัยคนที่ฝากมาให้ชื่ออะไร
อยู่ที่กล่อง
อ๋อต้องอ่านที่เขาติดกระดาษมา
ชื่อบุ๊ก
เขาแปะกระดาษมาด้วยว่า
หลานบัวแก้ว
โอ้โห
โอ้
หลานบัวแก้ว
หลานบัวแก้ว
ค่ะ
โอ้ ขอโทษครับที่พูด เก่งเลย พระอาจารย์
ของฝากจากไทยถึงหลานบัวแก้ว
ขอบคุณมากครับ
พระอาจารย์บุญทิพย์ขอบคุณมากๆเลยค่ะพระอาจารย์
ครับผมครับผมมากครับที่ติดตามช่อง Seem Hug รักเธอนะครับผม นำแอลเชียงตุงนะครับระหว่างข้างทางขึ้น Loi Mwe นะครับตอนนี้ครับผม ลุยต่อ Loi Mwe
น้องได้ร้อง
โอ้ เวียนหูเวียนหู
แก้วมาต่อยมวยดีกว่าเว้ย
ทำไมอ่ะ
ร้องเพลงแบบนี้มาต่อยมวยด้วย
โอเคครับเก็บตามชมวิวบรรยากาศระหว่างจะขึ้นทางจะขึ้นไป Loi Mwe นะครับผม สวยมากเลย บัวแก้วอย่าลงตก
<laughs>
อ๋อ ครับ ได้เลย
ถ่ายไง
เซลฟี่เซลฟี่
เออกำลังคิดอยู่ว่า ดีนะ คนบ้านเราก็เขาเรียกอะไรมวยผมเนี่ยมวยผม เขาจะเรียกว่ามวยผม
มวยผม
ใช่
ไอ้ ใส่เสื้อนครเชียงตุงมาเลยนะ
ฮะ
KD คิดคิดเหรอ
เหรอเขาว่า
KISS ใช่ไหม
อ๋อภาษาพม่าไปว่า
อ๋อเนี่ย KISS ไง
ถอดเสื้อเปิดหน่อยจะรู้ว่าเป็นนครเชียงตุง
<laughs>
ไอเราก็ไม่เห็น คนน้อยถอดเสื้อ ไม่ใช่ถอดเสื้อยีนคลุมไม่ได้ถอดไม่ได้ให้ถอดเสื้อกล้าม
เจอกินกูไม่เคยจะทางไหน <laughs> โอเคน่ารักมากครับสาวพรีเซนเตอร์สาวสวยเมืองเชียงตุงของเราวันนี้ครับ
โอเคครับผม
ไหนก็เจอกันที่ตาเฉลงนะครับผมวันนี้ครับ
โอ้โหวิวมองไกลๆนี่มันงามจริงเว้ยเห็นหมู่บ้านทางนู้นนะ
<laughs> ครับเมืองเชียงตุงอยู่ข้างในครับ
เหรอตรงนั้นน่ะขาวๆเลยนะ
เชียงตุงน่าเที่ยวค่ะ อากาศก็ดีค่ะมาเที่ยวเชียงตุงกันเยอะๆนะคะ
ทางไหนเมืองเชียงตุง พูดด้วยเบอร์บันทึกเทปอ่ะ
<laughs> พูดดิสิวิวก็สวยทนนาทันมาได้ ถ้ามีโอกาสจะไปทานข้าวตรงงานเล็กๆข้างหน้ากันอ่ะ
ถ้ามีโอกาสมาทำนาด้วยกันนะคะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถ่ายรูปเลย
ดีไว้บอกว่า
1 2 present ไปเลย
เต็มที่เต็มที่นะครับวันนี้ครับผม ถ้ามีโอกาสได้มาเป็นเคยเชียงตุงด้วยนะ
ได้มาทุกวันเลย
<laughs> ไม่ใช่มาทำนามาเป็นเขยด้วยนะ น่ารักมากครับสงสารนี่ครับวันนี้ครับ <laughs> โอเคครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ 1 2
<laughs> โอเคโอเคซูเปอร์ว่าไงลุยต่อไหม
ครึ่งทางยังถึงครึ่งทาง
เดี๋ยวครึ่งทางกำลังจะขึ้นไปนะครับผมนะครับติดตามช่องช่องแล้วเชิญนะครับผม อยู่สวยนะครับอากาศก็ดีฝนกำลังตกนิดหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างครึ่งทางจะขึ้นไปลอยหมวยนะครับผม ห่างกับเมืองเชียงตุงประมาณแค่ ตอนนี้ก็15 กิโลนะครับผม โอเคติดตามชมใช่ไหมครับเธอนะครับผม ลุยต่อลุยต่อลอยเหมยนะครับ